สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะพบกับคอร์ส Witty ที แคส กับครูเต้ยเนาะจะเป็นคอร์สที่รวบรวมทุกอย่างในระบบ ที แคส แต่ก่อนที่เราจะทำข้อสอบหรือว่าไปดูตัวข้อสอบ ไม่ว่าจะเป็น แกต เก้าสามัญ โอเน็ต หนูจะต้องมีความรู้ในเรื่องนี้ก่อน เพราะว่าตอนเป็นเด็กนะลูกนะ พ่อแม่เราจะสอนเป็นคำๆก่อนก่อนที่เป็นประโยค ดังนั้นถ้าจะเก่งภาษาใดๆก็ตาม เราจะต้องเก่งเรื่องของคำอ่าจึงมีเรื่องนี้ลูกก็คือ parts of speech นั่นเอง speech นักเรียนก็นึกถึงคำว่า speak นะฮะ speak ก็คือคำพูดอ่ะ speak คือพูดดังนั้นคำว่า speech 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 ก็คือคำพูด ดังนั้น parts of speech ก็จะแปลว่าชนิดของคำนักเรียนดูตามเอกสารดูเลยลูกเนาะดูนะลูกตามเลยนะสอง noun สอง verb หนึ่ง ที สามเช่นอ่ะสอง noun สอง verb หนึ่ง ที สามเช่นไปสอง noun สอง verb หนึ่ง ที สามเช่นนะฮะทุกคนใส่ลงไปเลยนะลูกนะ ในเอกสารของหนูสอง noun ก็ได้แก่ noun pronoun สอง verb ก็ได้แก่ verb adverb หนึ่ง T ก็คือ adjective สามเช่นก็จะมี preposition conjunction และ interjection นะคะคำ noun ก็คือคำนามนั่นเองขอสอนภาษาไทยนิดนึง pronoun เขาก็อาจจะคำว่าสรรพนามสรรพนาม ส่วน verb ก็คือกริยานั่นเองนะลูกนะก็คือกริยา ส่วน adverb อาจจะเรียกว่าคำวิเศษ หรือกริยาวิเศษแล้วแต่เขาจะเรียก ส่วน adjective ก็คือคำคุณศัพท์ ยิ่งแปลยิ่งงงโลก preposition คือคำบุพบทนะคะ preposition คือคำบุพบท conjunction เดาซิลูกคำสันธานหรือคำสันดานคะ สันธานหรือสันดาน สันธานค่ะลูกค้า conjunction คือคำสันธาน และก็ interjection นะคะ interjection คือคำอุทาน อุทานนะลูกนะ ไม่ใช่อุบาทนะลูก โอเคนะสอง noun สอง noun สอง verb หนึ่ง ที สามเช่นไปสอง noun สอง verb หนึ่ง ที สามเช่นก็จะได้แก่ noun pronoun verb adverb adjective preposition conjunction interjection ท่องทุกอย่าง สาม รอบขึ้นค่ะ รอบ สอง noun pronoun อ่ะ verb adverb adjective preposition conjunction interjection เรามาดูค่ะ noun เราจะเรียนเฉพาะแก่น เราจะเรียนเฉพาะสิ่งที่มันข้อสอบออกเนาะอะไรที่รายละเอียดปลีกย่อยข้อสอบไม่ออกครูขอข้ามไปเลยนะ เพราะว่าเรียนเพื่อทำข้อสอบให้ได้คอนเซ็ปต์หลักๆของ noun ก็คือเป็นคำที่ใช้เรียก เรียกว่านี่คือ นี่คือนั่นคืออะไรอย่างเงี้ย เรียกคนอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องกับคน a doctor เรียกชื่อคน Peter สัตว์ a dog ใช่ไหมคะ สิ่งของ radio television อย่างเงี้ย curtain สถานที่ไม่ว่าจะเป็นอะไรโลก hospital school อย่างเงี้ย home คนสัตว์สิ่งของ อันนี้เรารู้ตั้งแต่สมัยเรายังแบบตัว baby โลกนะฮะว่าเรียกเรียกคนเรียกสัตว์เรียกสิ่งของ แต่ระวังนามที่มันเป็นนามธรรมคือไม่มีตัวตนลูกพวกพันพวกความกับการ For example, love, L O V E, love นอกจากจะแปลว่ารักที่เป็น verb แล้วแต่ได้ดู verb นะลูกนะ love ยังแปลว่าความรักนั่นเอง love คือความรัก beauty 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 แปลว่าความสวยนะคะ beauty ความสวยเนี่ยพวกความพวกการต่างๆ ก็เป็น noun ได้โอเคไหมคอนเซปที่เราจะต้องรู้คอนเซปที่เราจะต้องรู้เลย ต้องรู้ว่านามเนี่ยนะเขาแบ่งว่าเป็นนับได้กับนับไม่อะไร นับไม่ได้ของหนูครูสรุปไว้ให้ลูกนะ เดี๋ยวคุณดูเอกสารของหนูไปด้วยนะ หนูจะต้องรู้ว่าเนี่ยนับได้หรือนับไม่ได้ ถามว่าทำไมจะต้องรู้ว่านับได้นับไม่ได้ เพราะว่ามันมีคำใช้การบอกปริมาณไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เช่น many นับได้ much นับไม่ได้ อย่างเงี้ยจดเพิ่มนะลูก many นับได้ much นับไม่ได้ a few นับได้ a little นับไม่ได้ a few นับได้ a little นับไม่ได้ ดูดูมือค่ะ a few นับได้ a few นับได้ a little นับไม่ได้ a little นับไม่ได้เอาใหม่นะคะหนึ่งสองสาม a few นับได้ a little นับไม่ได้ a few นับได้ a little นับไม่ได้ นิ้วคงหยิกเลยนะฮะ โอเคไหมลูกเหลือ num amount กับ number number ใช้กับนับได้ส่วน amount นับไม่ได้ จึงเป็นเหตุที่ต้องรู้ว่าสิ่งนี้นับได้หรือนับไม่ได้ พอนับได้ นับหนึ่งก็มีเรื่องอะไรลูก a and another ใช้กับเอกพจน์พหูพจน์ก็มีเรื่องกฎการเติมอะไร s กฎการเติม s นั่นเอง ซึ่งเคยเรียนสมัยประถมใช่ไหมเรื่องนี้ถ้าครูบอกว่าต้องแม่นคือต้องกลับไปทบทวนทำไมแม่น ใช่ไหมคะ เช่นแบบว่า dog เติม s cat เติม s boxes watches candies อะไรอย่างเงี้ยหรือชายเปลี่ยนเป็น children ต้องแม่นนะคะ ต้องแม่นนะสรุปก็จะแบ่งออกเป็นกว้างๆเลยนามต้องรู้ว่านับได้ นับไม่ได้ นับได้เพราะดูว่าทำไมต้องรู้ many, a few, numbers กับนับได้ นับไม่ได้ทำไมต้องรู้ much, a little, amount ใช้กับนับนับไม่ไรนับไม่ได้โอเคเนาะปัญหาก็คือว่าดูดูถ้าครูพูดว่า water น้ำเรารู้อยู่แล้วว่านับไม่ได้ salt อย่างเงี้ยนับไม่ได้ใช่ไหมคะ มันเป็นเกล็ดเล็ก ๆ เกินนะลูกเนาะหรือเป็นแบบว่า pork เนื้อหมูเนี่ยนับไม่ได้จำไว้นะลูกถ้าเป็นเนื้อเป็นมวลสารจะนับไม่ได้ แต่ถ้าหมูเป็นตัวนับได้ แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นที่ข้อสอบชอบเอามาออกก็คือคำบางคำมันดูเหมือนจะนับได้อะเธอแต่จำไว้ลูกครูชอบเรียกพวกนี้ว่านามนับไม่ได้ที่กวนตีน นามนับไม่ได้ที่กวนตีนก็คือ ดูเหมือนนับได้แต่มันนับไม่อะไร นับไม่ได้คำแรกลูก money เห็นไหมลูก money money ถือว่าเป็นนับไม่ได้ลูกสกุลเงินใหญ่ ๆ นับได้ สกุลเงินใหญ่ ๆ นับได้ แต่ถ้า money เป็นคำรวมกลางๆ นับไม่ได้นะคะคำต่อไปโลกเป็นชื่อร้านคอมใช่ไหมลูกก็คือโลก advice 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 แปลว่าคำแนะนำใช่ไหมลูก advice มันนับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นญาติมันคือ suggestion suggestion นับได้กวนตีนไหม advice นับไม่ได้แต่ suggestion นับได้ ต่อไปค่ะ โต๊ะตู้เตียงต่างๆ นับได้โต๊ะหนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอรวมกันนะลูกนะ พอรวมกันคือกลายเป็นคำว่าอะไรลูกเฟอร์อะไรลูกเฟอร์อะไรบ้านเราจะบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมลูกเฟอร์บ้านเราจะบอกว่าเฟอร์นิเจอร์แต่ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยจะเรียกว่า furniture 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 นับไม่ได้จำไว้ลูกนะ furniture เป็นนามที่นับไม่ได้ ต่อไปค่ะ กระเป๋า กระเป๋าสตางค์กระเป๋าประเภทต่างๆ นับได้ แต่พอรวมกันคำนี้ชอบใช้ในอเมริกาลูกนะฮะ แล้วก็อยู่ในสนามบินจะเจอป้ายนี้ลูก baggage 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 ก็คือกล่องสัมภาระทุกอย่างรวมๆกันเป็นคำกลางๆลูก baggage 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 โอเคไหมถ้าในสนามบินหนูเจอป้ายคำว่า baggage claim baggage claim ก็คือไปเอาสัมภาระไปรับสัมภาระที่ belt สายพานหมายเลขนั้นหมายเลขนี้นะลูก baggage ถ้าเป็นอังกฤษจะใช้เป็นตัว L U G G ลูก L U G G A G E luggage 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 แต่ถ้าเป็นอเมริกาจะเป็น baggage จำไว้นะ baggage สัมภาระนับไม่ได้ต่อไปค่ะ next word information information แปลว่าข้อมูลลูก ข้อมูลเรานับไม่อะไร ไม่ได้ลูก information นับไม่อะไร นับไม่ได้จำไหมคะ information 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 นับไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น D A T A D A T A ออกเสียงว่า data or data อะไรลูก data จำลูกนะ data data เป็นอะไรลูกพหูพจน์ค่ะ <laughs> เลิศไหม data เป็นพหูพจน์ data เป็นพหูพจน์นะฮะ แต่บางที data ก็อาจจะใช้ verb เอกพจน์ได้ เพราะมันมาจากภาษาละตินลูกนะ ภาษาละติน data เป็นพหูพจน์แต่มันก็นับได้อะโอเคเนาะ money advice furniture baggage information พวกนี้ถือว่านับไม่อะไรลูก นับไม่ได้ที่กวนตีนนะฮะ นอกนั้นเราก็จะพอดูได้นะคะ เรื่องนับไม่ได้พอนับไม่ได้ปุ๊บ ใช้ a few หรือ a little อ่าหนูตอบคุณสิลูก You have to say a few money or a little money ตอบคุณสิคะหนึ่งสองสามเก่งมากค่ะ a little money อ่านักเรียนใช้คำว่า much advice or many advice ตอบคุณค่ะ Many or much advice โอ้เก่งมากค่ะลูกค้าเด็กนะเด็กจากในห้องส่งตอบนะลูกนะก็คือ much advice much advice โอเคนะคะ นี่คือนามนับไม่ได้ก็ต้องใช้พวก much พวก a little นักเรียนคะในข้อสอบบางทีนะคะ เขาจะไม่ให้คำนามหรือว่าเป็นแบบว่า a bat a cat a rat ซึ่งมันจะง่ายเกินนะลูกเนาะเขาก็จะมีการสร้างคำโดยอาศัย suffix คือตัวลงท้ายที่ทำให้กลายเป็นคำนาม เรามาดูลูกนามมีอะไรบ้างลูก มี tion สอง tion ลูก T I O N and S I O N For example action ก็มาจากคำว่า act ลูก act เป็น verb แปลว่าทำจึงมี action create creation หรือ create สร้าง creation การสร้าง เช่นเช่น admission ก็มาจากคำว่า admit ลูก admit ที่แปลว่ายอมรับลูกหมอต้องยอมรับ admit เข้าโรงพยาบาลใช่ลูก A D M I T A D M I T จึงกลายเป็น admission ซึ่งเป็นชื่อคอร์สเราไงคะ Witty Admission ก็คือการยอมรับให้หนูเรียนที่มหาวิทยาลัย อยู่ดีหนูจะไปบอกอธิการบดีจุฬาไม่ได้ลูกบอก อาจารย์หนูจะเข้าอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องมีการสอบ admission เข้าไป ต่อไปลูก provision มาจากคำว่า provide การเตรียมให้ provide P R O V I D provide ก็กลายเป็น provision เป็นคำนาม ต่อไปลูก ness ลูก ness เช่น sadness ความเศร้า มาจากคำว่า sad ถูกไหมลูก thickness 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 ก็คือความหนา นั่นเอง ชั่น ness ต่อไปลูกตี้ที่สองที่ธรรมดาลูกตี้ เช่น able กลายเป็น ability อย่างนี้ลูก able สามารถ ability ความสามารถ real real ก็กลายเป็น reality ในการ real reality ก็ต้องออกเสียงว่า reality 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 ชั่น nesty ต่อไปลูก มันจะมี C E C Y นะลูกนะ C เบาๆลูกชั่น nesty C เช่น different กลายเป็น difference difference ความแตกต่าง violence violence แปลว่าความรุนแรงนะลูกนะ ต่อไปลูก frequent แปลว่าถี่บ่อยใช่ไหมลูก อย่าง adverb ก็ยังมี adverb of ไปลูก frequency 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 ก็คือความถี่ความบ่อย แล้วก็ตัวแทนเป็นตัวแทนอย่างนี้ก็คืออะไรลูก A อะไรลูกเมื่อเราจะพูดว่า agency ใช่ไหมลูกจะออกเสียงว่า agency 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 นะลูกนะ ก็จะมี frequency agency ชั่น nesty c ตัวสุดท้ายลูกของเซตแรก th นะตามเอกสารดูเลยชั่น nesty c th ชั่น nesty c th เช่น warm ที่แปลว่าอบอุ่นลูกก็จะกลายเป็น warmth ความอบอุ่น strong strong ที่แปลว่าแข็งแรงแข็งแกร่ง ก็จะกลายเป็น strength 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 ก็คือความแข็งแกร่งนั่นเอง ทวนใหม่นะคะหนึ่ง สอง สามไป ชัน nesty c t h ชัน nesty c t h นี่คือคำนามลูก ต่อไปลูกจำคำนามนี่แหละให้ดี ment ลูกเติมไปเช่น replace แปลว่าแทนที่ replacement คือการแทนที่ใช่ไหมลูก movement ment to tooth ลูก ment to ship นะอ่าน ship อีกตัวนึง ment to ship ลูก to เช่น aptitude aptitude นะลูกนะแปลว่า aptitude ก็คือความสามารถความถนัด เช่นข้อสอบ แกต เนี่ยย่อมาจากคำว่า general aptitude test นะฮะ แก get ของเรานั่นเอง aptitude childhood เติมไปก็จะเป็นแบบสภาพความเป็นเด็กความเป็นเด็ก เป็นนามธรรมนะคะ ship ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าเรือนะลูกนะ ship ตัวนี้คือบอกสภาพ เช่น friendship นะลูก friendship ก็คืออะไรอะความเป็นมิตรภาพก็คือความเป็นเพื่อนก็คือมิตรภาพ ต่อไปลูก kin kin นะลูกนะคำว่า kin ก็อาจจะแบบเป็นภาษาโบราณ หรือเป็นภาษาอเมริกา kin ก็คือความเป็นแบบ family นะความเป็น family ดังนั้นเวลาหนูมีคำว่า kinship นะลูกนะ kinship kinship ก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวนะความสัมพันธ์ในครอบครัวลูก meant to ship ต่อไปลูก U R E R ลูก pressure ความกดดันอย่างเงี้ย departure การออก ขาออกนะการจากไปนะ meant to ship er dom er dom สองรอบนะลูก meant to ship er dom er dom dom เช่น kingdom freedom เป็นคำนามลูกนะ แล้วก็ sis ism ก็คือคำนามตามในเอกสารหนูเลยลูกนะ หนูเติมลงไปว่ามันมีตัวอะไรบ้าง ship เช่น friendship kinship pressure departure kingdom freedom sis ลูกเช่น analysis นะนักเรียนจดนะลูก analysis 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 อันแรกก็คือการวิเคราะห์ค่ะ จดลงไป analysis การวิเคราะห์ analysis การวิเคราะห์ ต่อไปลูก synthesis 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 เช่น เวลาหนูเรียนชีววิทยามันจะมีการสังเคราะห์ด้วยอะไร ด้วยแสงนะลูกนะ การสังเคราะห์ด้วยแสงเขาเรียกว่า photosynthesis photosynthesis อ่า photosynthesis synthesis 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 โอเค แปลว่าการสังเคราะห์นะครับ ต่อไป ism ism เช่นแบบว่ากระบวนการเผาผลาญในร่างกายนะลูกเนาะก็คือเม็ดอะไรลูกเม็ดอะไร มันครูเคยเจอบางที่ใช้คำว่าเมตาบอลิสมตลกมากนะครับลูกนะ metab นะ metabolism metabolism
Metabolism.
อ่ะ metabolism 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 โอ้โห ยากมาก ต่อไปลูก คริลูกคริคริ critic เลยลูก critic อะไร Criticism ลูก criticism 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 ก็คือการวิจารณ์คำวิจารณ์ลูกนะ criticism criticism นะฮะ criticism โอเค เนาะ ชัน nesty C T H meant to ship er dom er dom cisism ก็คือคำนามอ่ะชัน nesty C T H meant to ship er dom er dom cisism ก็คือคำนามรอบสุดท้ายค่ะชัน nesty C T H meant to ship er dom er dom cisism ก็คือคำนามนะและเรื่องสำคัญต่อมานะคะที่เราต้องรู้ก็คือหน้าที่ของคำนามค่ะ ว่าเราจะเอาคำนามนั้นไปทำอะไร อันที่หนึ่งค่ะ เป็นประธานแน่นอน เราเรียนขึ้นมาเพื่อให้คำนามเนี่ยเป็นตัวกระทำเป็นคนที่ทำ verb นั่นเอง For example, actions speak louder than words ดูประโยคนี้ค่ะ Actions speak louder than words. Verb ก็คือคำว่า speak นะฮะ verb คือคำว่า speak actions เป็นประธานนะลูกนะ ต่อไปลูกเมื่อเป็นประธานได้ก็จะเป็นกรรมได้ ดูตัวอย่างนะลูกเนาะ I consider นะลูก consider แปลว่าพิจารณาลูก I consider the legal action. I consider the legal action. I consider the legal action ก็คือฉันพิจารณานึกคิดถึงเรื่องเลยว่ามันจะต้องมี legal action ก็คือ legal action คือการกระทำทางกฎหมายนะลูกนะมีแบบอะไรสักอย่างมี action ทางกฎหมายนะลูกเนาะ I consider the legal action นะครับเป็นกรรมได้ หรือจะเป็นกรรมของ preposition ก็ได้ลูก เช่น the situation calls for เห็นไหมลูก calls for drastic action. Drastic action. Action เป็นคำนามลูกเป็นกรรมของคำว่า calls for นะ drastic เป็น adjective ขยายว่าสถานการณ์นี้จำเป็นจะต้องมีการกระทำที่รุนแรงลูกนะอ่ารุนแรงลูกนะ This situation this situation calls for drastic action เห็นไหมลูกหนึ่งเป็นประธานสองเป็นกรรมสามนะลูกสามนะลูกคำนามสามารถเป็นในโลกส่วนเติมเต็มหลัง verb to be ว่าเป็นอยู่คือได้ เช่น love คำนี้เป็นประธานลูก Love is an action. Love is an action, not a word แปลว่าลูกรักความรักเนี่ยนะ คือการกระทำไม่ใช่คำพูดนะลูกเนาะไม่ใช่มาบอกว่ารักแต่แบบไม่ทำตัวว่ารักเลยเห็นไหมลูกอยู่หลัง verb to be รักคือ an action.
Love is an action คือรักคือการกระทำ not a word เห็นไหมล่ะ a word ก็อยู่หลัง verb to เลยลูก verb to be ว่ารักคือการกระทำไม่ใช่แค่คำพูดนั่นเองนะทวนแล้วลูกหนึ่งสองสามนาทีคำนามพร้อมไหมค่ะหนึ่งเป็นประธานสองเป็นกรรมสามเติมเต็มหลัง verb to be อ่ะสามเติมเต็มหลัง verb to be ถ้าอยู่หลัง verb to be มันก็จะแปลว่าเป็นอยู่คือนั่นเอง เรามาดูคำต่อมานะคะก็คือ pronoun ชื่อมันเหมือน noun แสดงว่าต้องมีสิ่งที่คล้ายกันอยู่ คอนเซปต์หลักก็คือเขาไม่อยากพูดคำนามซ้ำจึงเอาไว้แทนคำนามลูก เอาไว้แทนคำนาม เช่นผู้หญิงคนนี้เธอชื่อจูเลียสมมุตินะ ก็ไม่อยากเรียกจูเลียก็อาจเรียกว่า she เอาคัดค่ะ ห้า ห้า สี่ สาม สอง นะคะคำต่อมาค่ะก็คือ pronoun นะลูกเนาะชื่อมันคล้ายคำนามก็แสดงว่าต้องเกี่ยวข้องกัน คอนเซปต์หลักๆ คือ ไม่อยากจะพูดคำนามซ้ำจึงใช้ pronoun หรือคำสรรพนามเนี่ยแทนคำนาม เช่นผู้หญิงคนนี้แต่ก่อนที่จะชื่อว่าแบบซูซานอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซูซานหรือน้องซูซานของเราเอง เราขี้เกียจเรียกซูซานซูซานบ่อย เราก็เรียกนางว่า she นะคะพวกเขาเหล่านี้อาอาจจะแบบผู้ชายชื่อพีเตอร์ผมฟ้าชื่อโจแอนแล้วก็อีกคนนึงสตีฟเนี่ยเราเรียกรวมกันว่า they พวกเขา นะคะและก็สัตว์สิ่งของก็มีชิ้นเดียวก็เป็น it ถ้ามีหลายชิ้นก็ยังเป็น they ได้ พวกนี้เขาเรียกว่าสรรพนามนั่นเอง นักเรียนเคยเจอนะลูกเนาะ เรื่องที่ต้องแม่นคือเราต้องใช้ให้ถูกประเภท เราต้องใช้ให้ถูกประเภท เช่น I am เต้ยเต้ย I ตัวนี้เป็นประธาน เราเรียนคำนามมาช่วยลูกมันก็จะเป็นประธานมีเป็นประธานเป็นกรรมอะไรอย่างเงี้ย I am เต้ยเต้ย I เป็นประธาน แล้วก็อีกครั้งหนึ่งผู้ชายบอก I am Mark I am Mark ผมชื่อ Mark นะครับ Mark loves me Mark loves me เห็นไหมลูกจาก I ก็กลายเป็น me นี่เป็นกรรมละ เดี๋ยวค่อยดูตารางนะของหนูมีตารางบอกไว้ลูก เรามาดูประเภทแรกกัน ภาษาไทยเราจะพูดว่าฉันรักเธอ เธอรักฉันไม่เปลี่ยนรูป แต่ภาษาอังกฤษเปลี่ยนค่ะ R R U R R on on R R U on on ลูก You love me and I love you อยากบอกว่า won't you please listen to me ได้ไหม No but you I no but you me will you marry me ไม่มีใครร้องว่า will you marry I จริงไหมลูก I love you you love me we เป็น us they เป็น them he him she her it its นะ I love you you love me we เป็น us แล้วก็ they เป็น them he him she her it it for example I love you I เป็นประธาน you ตัวนี้เป็นกรรม you ที่เป็นกรรมกับ you ที่เป็นประธานเห็นไหมคะ เหมือนกัน แต่พอ I love you แต่ you love me you love me ใช้ให้ถูกลูกตามตาราง ต่อไปเมื่อเรามีคนกระทำคนที่โดนกระทำมนุษย์เราย่อมแสดงความเป็นเจ้าของลูก ของฉันนี่คือแฟนฉันนี่คือของฉันไม่ใช่ของเธอ ฉันเป็นของของเธออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เราจะเรียนคู่กันลูกมันจะมี adjective นะลูกนะ adjective จะแบบสั้นๆ ลูก my your our their his her its its เติม s ลูกนะ พวกนี้จะต้องมีคำนามต่อท้าย เพราะมันคือ adjective เราเรียนคู่กัน my your our สั้นๆ พวกเนี้ย แต่ถ้ามันยาวๆ เช่น mine mine ยาวกว่า my แล้วก็พวก s ปิดตูด ยกเว้น its ลูก it จะใช้ได้อย่างเดียวคือต้องมีนามตามหลังนะคะ my yours ours theirs his his เหมือนเดิมลูก hers พวกเนี้ยจะไม่มีนามตามหลัง แต่ต้องมีการกล่าวนามมาก่อน อยู่ดีหนูไปพูดว่าของฉันใหญ่ อะไรอะไรของเธอใหญ่นะลูกเนาะอาจจะบอกว่า your house is small but mine's bigger อย่างเงี้ยบ้านของเธอเล็ก บ้านของฉันเนี่ยแบบใหญ่ขึ้นใหญ่ใหญ่กว่าไม่ใช่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตอนแรกคืออะไรเราก็งงเลยใหญ่กว่านั่นเองเนาะอย่าลืมนะลูกสั้นๆ จะต้องมีนาม แต่ถ้ายาวๆไม่มีอะไร ไม่มีนามลองดูตัวอย่างการใช้ง่ายหนูเห็นการ์ตูนเรื่องนี้ไหมลูกไทยเรื่องอะไรลูก บางคนบอกเซเลอร์มูนไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ลูกเรื่องนี้คือเรื่อง Your Name เห็นไหมลูก Your Name ซึ่งมีนามรองรับคำว่า your ดูลูก your name your name เห็นไหมลูก มีนามรองรับใช่ไหมคะ แต่ลองฟังลองฟังเพลงนี้
To win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours.
อ่าเห็นไหมลูกจากตรงนี้แล้วลูกก็บอกว่า to win some learn some but I would hesitate ครูอยากสอนคำศัพท์จดเพิ่ม hesitate คำนี้ออกข้อสอบนะคะ hesitate แปลว่าลังเลรีรอ ฉันไม่รออีกต่อไปแล้ว it cannot wait รอไม่ได้เพราะ I'm อะไร I'm yours ก็คือฉันเป็นของของเธออย่างเงี้ย I'm yours แต่ถ้า your ตัวนี้มีนามตามหลัง แต่ yours s ปิดตูดไม่มีนามตามหลัง เคลียร์นะคะ เคลียร์นะคะ ฝั่งไหนมี s ไม่ต้องมีนาม โอเค ต่อไป นี่การใช้ self อ่า I ก็จะเป็น myself you yourself เป็นเอกพจน์อ่าถ้าเป็นคนเดียวลูก yourself แต่ถ้าเป็นพหูพจน์ก็เปลี่ยน f เป็น v แล้วเติม es ourself themself himself herself itself ตามลำดับ นี่คือการใช้ self form หรือ reflexive เนี่ยใช้อย่างไร เตรียมตัวจดนะคะหนึ่งลูกดูวิธีการใช้ self form นะคะลูกหนึ่งอะไรลูกทำตัวเองแปลว่า S กับ O คนเดียวกัน เช่นคุณเนี่ย I hit myself I hit myself เราจะไม่พูดว่า I hit me ลูกบอกว่า I hit myself ลองฟังเพลงนี้ค่ะ
Didn't see what's going on, but now I know. I'm better sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself.
Go and love yourself ดูตรงนี้ค่ะ oh baby ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าทารกในหอยหลอด oh baby คือที่รัก ถ้าแปลว่าทารกถ้าเพลงจัสตินร้อง baby baby โอ้ร้องลูกทารก ทารก ทารก โอ้ยโอ้ยหอยหลอดไม่ใช่ค่ะ oh baby ที่รัก ถ้าเกิดต้องการแบบนั้นแล้วก็ you should go verb มีสองตัวลูก should go and love ก็คือ should love นั่นเอง คุณก็ควรทำไมลูก คุณเป็นประธาน คุณก็ควรไปและ yourself ไปรักตัวเอง เขาจะไม่ใช้คำว่า you should go and love you เพราะว่าประธานกับกรรมคือคนเดียวกันต้องเป็น yourself yourself ก็เป็น oh baby you should go and love yourself ถ้าเปลี่ยนเป็น he oh baby he should go and love himself นั่นเอง ถ้าเปลี่ยนเป็นหมาข้างบ้าน oh baby it should go and love itself ทำตัวเองสองทำเอง ถ้าเกิดเน้นลงไปก็จะเป็นเน้นว่าทำเอง for example Don and Julia paid for it themselves นะฮะ Dan Julia paid for it themselves ก็คือดอนและจูเลียจ่ายมันจ่ายสิ่งนี้ด้วยตัวของพวกเขาเอง ด้วยตัวของพวกเขาเอง แต่ระวังลูกถ้ามี by เมื่อไหร่ ถ้ามี by เมื่อไหร่ มันจะเรียกว่าแบบลำพัง หนูลองฟังเพลงนี้ค่ะ
Living alone,
เลอไอ้ เนี้ย
I think of all the friends I've known.
The friends
When I dial the telephone, nobody's home.
ฟังเสียงก็รู้แล้วลูก
All by myself. Don't wanna be all by myself Every
นักเรียนขาจากตรงนี้เห็นไหมลูก Living alone อยู่คนเดียวตามลำพัง I think of all the things I know นึกถึงเพื่อนที่เรารู้จัก When I dial dial แปลว่าหมุนโทรศัพท์ When I dial the telephone เดี๋ยวจะเรียนต่อไปลูก Nobody แปลว่าไม่มี Nobody home ไม่มีใครอยู่บ้านก็เลยบอก all by myself ทุกอย่างฉันอยู่ลำพัง Don't wanna be all by myself ไม่อยากจะอยู่ลำพังอีกต่อไปคือ anymore จำไว้ลูกนะหนึ่งทำตัวเองสองทำเอง ถ้ามี by แล้วก็เน้นลำพังอะถ้ามี by เขาก็เน้นลำพัง และสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องรู้ในเรื่อง pronoun ต้องแม่นนะลูกแนะนำตัวละครก่อนคือ indefinite pronoun คือไม่ชี้เฉพาะเจาะจงลูกไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะลูกในเอกสารหนูมีเยอะเลย every any no some บวก one body thing ทุกๆสิ่งเป็นเอกพจน์นะลูกนะ everyone everybody everything anyone anybody anything no one คือไม่มีลูก no one nobody nothing I have nothing คือไม่มีนะคะนะพวกนี้ถือว่าเป็นทำไมลูก เป็นเอกพจน์อ่ะถ้าสมมติว่าครูพูดว่า เจเจอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วอ้อยสกายวงระวีอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ต่อธนภพอย่างเงี้ยถ้าครูถ้าครูพูดสามชื่อเนี่ย จะพูดว่าอะไรลูก เจเจสกายวงระวี and ต่อธนภพ are เต้ยเต้ย husbands โอ้มีสามีทีเดียวสามคนอย่างเงี้ย มันเป็นคำนามที่แบบแยกๆไปจึงเป็นพหูพจน์ลูกนะ เป็นพหูพจน์ แต่ถ้าพูดรวมกันว่าเลยลูก Everybody is เต้ยเต้ย husbands Everybody is เต้ยเต้ย husbands ก็คือทุกทุกคนเป็นผัวเต้ย ทุกทุกคนเป็นผัวเต้ย ไม่รู้ว่าใครเนี่ยนะลูกค้าไม่รู้ว่าใครก็เลยต้องใช้เป็นเอกพจน์ดังนั้นดู every any no some every any no some บวก one body thing ทุกทุกสิ่งเป็นเอกพจน์ ทุกทุกสิ่งเป็นเอกพจน์นั่นเองนะคะ